สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ โดยเฉพาะไพ่หมอนะ จะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะ ก่อนจะมารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หมอนิ่มขออนุญาตนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป อันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมเหมือนที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะ วันนี้เป็นคลิปแรนดอมเช่นเคยนะคะ คุณจะไม่เห็นชั่วโมงไหนปีไหนเดือนไหนก็ได้อาจจะเป็นเดือนหรือเวลาของคุณที่เหมาะสมก็ได้นะคะ หากคนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งนะคะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไป วันนี้หัวข้อของหมอก็คือ เอ่อ อ่า สิ่งที่หมอบอกอะในการตื่นนอนทุกเช้านะคะ หมออยากให้คุณให้ศีลให้พรกับตัวเองนะคะ ให้พรกับตัวเองว่าเราเป็นคนเก่งแล้ว เราเป็นคนที่ดีแล้วนะคะ ในวันนี้ชีวิตคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันชัดเจนหรือมันดีขึ้นก็ได้นะคะ เหมือนว่าใครไม่ให้กำลังใจเรา เราให้กำลังใจตัวเองดีที่สุด หรือเรารักตัวเองมากที่สุดนะคะ เม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ หมอขออนุญาตเปิดไพ่นะคะ แล้วก็ให้ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะว่าเหตุการณ์มันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยแล้วนะคะ หมอขออนุญาตดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามาเนาะ อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้นะตรงนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีไปนะคะ สิ่งที่ดีๆและสิ่งที่ใช่เนาะ สิ่งที่หมอบอก ขอให้พรตัวเองพรอันนี้สำเร็จและสำลิดผลของกับทุกคนเลยนะคะ เนาะ ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกด้านที่คุณมุ่งหวังนะคะ อธิษฐานจิตดีๆนะ สิ่งที่คุณอยากทราบในไพ่วันนี้นะคะ ในเรื่องพลังงานของพรสิ่งที่คุณขอนะคะ จะสำเร็จไหมเนาะ สิ่งที่หมอบอกค่ะ เนาะ ให้พรกับตัวเองบ้างตื่นนอนมาทุกเช้านะคะ ตัวเองเป็นคนเก่งคนดีแล้วนะ เรามาดูกันเลยว่าไพ่จะบอกว่าไงบ้างนะคะขออนุญาตเปิดดวงคุณเลยนะคะ อืม ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างจะสวยเลยนะ แล้วตรงปกตรง ตรงกับสิ่งที่หมออธิษฐานในเรื่องของการดูดวงเลย อ่ะ เรามาดูกันเลยอันดับแรกค่ะ ชีวิตคุณอะ เนาะคะ บอกเหมือนแมวเก้าชีวิตอะค่ะ ซ้ำๆซากๆ เจ็บปวดกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือแม้กระทั่งตัวชีวิต ตัวคุณเองก็อาจเกือบเอาชีวิตไม่รอด หรือการอุบัติเหตุ การเกิดอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นที่ไม้ร้ายแรง หรือบางคนบางกรณีอาจจะต้องผ่าตัดนะคะ ตัวเองหรือเรือนร่างตัวเองอาจจะมีรอยแผลเป็นเนาะ สิ่งที่หมอบอก หรือบางคนบางกรณีผ่านการขึ้นโรงพักขึ้นลงขึ้นศาล ธุรกิจกิจการโดนโกงโดนหักหลังนะคะ โดนแทงข้างหลังหรืออะไรประมาณนี้ สิ่งที่หมอบอกหรือการ กู้หนี้ยืมสินการหยิบยืมหรือเราไปหยิบยืมเขาตอนแรกๆก็เหมือนง่ายเหมือนสะดวกเหมือนโอเคเหมือนได้แต่ตอนไปทำมาเหมือนเริ่มยิกยักมันไม่ดีขึ้นเริ่มหัวหมอขึ้นก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะเริ่มคิดดอกสูงขึ้นอะไรต่ออะไรดอกเบี้ยแพงขึ้นหรือว่าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงจนเราแตะไม่ได้หรือเราไปไม่ถึงหรือบางคนบางกรณีอาจจะเป็นคู่หรือคนในครอบครัวที่เข้ามาสร้างความเสียใจความเจ็บปวดบางคนบางกรณีอาจจะรักล้าวนะคะหักหลังแทงข้างหลังการมีชู้การนอกใจการฟ้องศาลการฟ้องเชิงชู้สาวก็ได้สิ่งที่หมอบอกมันเป็นลักษณะประมาณนี้หรือบางคนบางกรณีอ่ะติดตามความเคลื่อนไหวของคู่ของเรานู่นนี่นั่นสุดท้ายมาเจอเพื่อนหักหลังแทงข้างหลังแย่งแฟนแย่งสามีเราไปก็ได้ คุณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเข้ามาเห็นได้หมดนะคะในคลิปวิดีโอของหมอนะคะเป็นเพศเดียวกันก็ได้เนาะสิ่งที่หมอบอกบางคนบางกรณีใจดีกับเขามากเกินไปเขาไม่หวังดีกับเราตั้งแต่แรกเขาเข้ามาในรูปแบบผลประโยชน์ค่ะมาตักตวงจนเขารู้สึกว่าอิ่มหนำสำราญก็เต็มที่แล้วเขาก็ไปจากเราสิ่งที่หมอบอกอาจจะเป็นเรื่องไปกู้หนี้ยืมสินให้เขานะคะชักหน้าไม่ถึงหลังตอนนี้เรากลับไปตรงคนที่รับรับผิดชอบหรือมีภาระแทนลักษณะประมาณนี้แต่คนที่มาให้เราหยิบยืมให้ลอยนวลเฉยค่ะเนาะชีวิตดีชีวิตแบบกินหรูอยู่สบายโพสต์ลงโซเชียลออนไลน์นู่นนี่นั่นนะคะสิ่งที่หมอบอกหลังจากที่คุณเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณให้ศีลให้พรตัวเองตื่นเช้ามานะคะอาบน้ำลืมตาแต่งตัวให้สวยดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะคะทานอาหารที่มีประโยชน์ดูแลตัวเองให้ดีๆพอชีวิตเราหลังจากนี้ไปจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรับพรอันนี้ไปนะคะตัวคุณ ธุรกิจการงานที่ทำอยู่ถ้าใครตกงานคุณจะได้งานมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูหรือตัวคุณเองอาจจะได้ดีลงานหรือโปรเจกต์ที่คุณทำอยู่ประสบความสำเร็จมีคนที่เขาเรียกไออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาที่เข้ามา support เราก็ได้ในความรักก็ได้หรือบางคนบางกรณีอาจจะได้ถ่ายบ้านโฉนดที่ดินออกมาเป็นของตัวเองด้วยแฟนหรือสามีคนนี้เข้ามาเยียวยาหรือดูแลเราอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษารักทางไกลหรือว่าเป็นคนที่แบบว่าอยู่ในพื้นเพที่เดียวกันจังหวัดเดียวกันก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกอาจจะไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นชาวต่างชาติอย่างเดียวและคุณจะเจอคนที่ศีลเสมอกันความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเขาไม่มาในด้านปอกลอกหรือหวังผลประโยชน์จากคุณเขาเปิดใจตั้งแต่ครั้งแรกยอมรับความเป็นจริงของเราไม่ว่าคุณจะเป็นลูกติดพ่อม่ายแม่ม่ายเขารับได้ในสิ่งที่คุณเป็นเขาจะมาเข้ามาช่วยเหลือจุนเจือในเรื่องการเงินการงานหรือบางคนบางกรณีเปิดธุรกิจกิจการให้คุณด้วยซ้ำนะคะตอนนี้ให้พรตัวเองรักสวยรักงามดูแลตัวเองพูดแต่สิ่งที่ดีๆว่าฉันเป็นคนเก่งแล้วฉันเป็นคนดีแล้วสิ่งดีๆคู่ควรกับฉันสิ่งดีๆพลังงานจักรวาลสิ่งดีๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันบูชาฉันเคารพนับถือเขานำพาแต่สิ่งที่ดีๆความเจริญรุ่งเรืองมาให้ฉันใครที่หวังจะได้เลื่อนตำแหน่งประสบความสำเร็จค่ะในเรื่องการงานจะได้เจริญเติบโตหรือเจ้านายอุปถัมภ์ขึ้นเงินเดือนปรับฐานเงินเดือนนะคะบางคนบางกรณีได้สามีดีแฟนดีส่งเสียเลี้ยงดูอุปการะบุตรให้ด้วยสิ่งที่หมอบอกอะไรที่มันติดค้างติดขัดในใจความรู้สึกเราหรือบางคนบางกรณีมีโรคร้ายสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงคุณจะเจอยาดีหมอดีหรือแม้กระทั่งเจอการผ่าตัดที่คุณหมอที่ดีและเยี่ยมหรือว่าคนที่เขาเข้ามารักเราเขามา support เราเนี่ยเขาส่งเสียดูแลปฏิบัติเราทุกอย่างให้ดีมันผิดกับไอ้คนเก่าที่เลิกลาไปเลยหรือผิดกับผู้หญิงคนนั้นที่ทิ้งเราไปโดยการเขาไปมีคนอื่นแต่ตอนนี้ชีวิตคนคนนั้นเขาก็ได้รับความย่ำแย่หรือได้รับ อุปสรรคปัญหาที่เขาได้ทำกับเราไว้แล้วนะคะมันเหมือนว่าหนีวิบากกรรมไม่พ้นแต่วันนี้เราเคลียร์ตัวเองได้แล้วนะคะกลับมาปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระนะคะ บริจาคโลงศพผ้าห่อศพจะดีกับคุณหมอแนะนำนะคะแล้วก็ ลดความเครียดความตึงเครียดตัวเองลงไปนะคะชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นจากร้ายจะกลายเป็นดีล้ำจากนี้ไปฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอเพราะตัวคุณเองอาจจะไม่เชื่อใครอยากที่จะมีเงินทองที่แบบหลั่งไหลมาไม่ขาดสายนะคะทำบุญกับ โลงศพผ้าห่อศพเนี่ยบ้านหลังสุดท้ายกับผู้คนยากไร้เนี่ยดีที่สุดเพราะหมอนิ่มจะทำทุกเดือนนะคะแม้กระทั่งบางคนบางกรณีบริจาคเลือดได้ก็บริจาคตามโรงพยาบาลในการขัดแคลนของเขาเนี่ยบางทีเลือดของเราเข้าไปช่วยเหลืออุปการะเขาเนี่ยคุณก็จะมีบุญกุศลตรงนี้ที่มันแรงนะคะเป็นบุญแรงหมอต้องบอกแบบนี้เลยแล้วตัวคุณอาจจะไม่ต้องติดภาระหนี้สินอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้มันจะเริ่มดีขึ้นหรือก็จ่างขึ้นเนาะสิ่งที่หมอบอกมันเริ่มราบรื่นขึ้นในชีวิตคุณนะคะพยายามทำบุญเกี่ยวกับน้ำก็ได้ที่หมอบอกลงศพผ้าห่อศพก็ได้หรือบริถ้าสุขภาพร่างกายคุณแข็งแรงคุณบริจาคเลือดก็ได้สิ่งที่หมอบอกตามโรงพยาบาลที่เขาขอความช่วยเหลือหรือว่าสภากาชาดเราไปได้เลยเนาะสิ่งที่หมอบอกตอนนี้พลังงานไพ่ขึ้นมาสวยและดีมากแล้วมันเป็นอะไรที่ตรงจุดหรือสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้อาจจะตรงจุดก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจให้คุณนะคะให้มีบ้านมีรถนะคะเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันแล้วบางคนบางกรณีบอกเกิดมาฉันไม่เคยนั่งเครื่องบินเลยฉันสาธุฉันอยากได้นั่งเครื่องบินก็ขอให้เจอแฟนที่ support แล้วแฟนเปย์พาไปเที่ยวทุกๆประเทศนะคะแล้วบางคนบางกรณีอาจจะได้โยกย้ายไปต่างประเทศก็ขอให้เจอคนที่ดีศีลเสมอกันได้งานที่คุณถูกต้องชอบใจและเป็นคนที่เขา support เราในเรื่องการงานการเงินที่ดีแล้วก็ขอให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะหากใครมีโรคประจำตัวอยู่ก็ขอให้พยายามกินรักษาตัวเองในเรื่องของหยูกยาให้เรียบร้อยนะคะหาหมอให้ถูกวิธีแค่นั้นเองที่หมอบอกแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นในชีวิตคุณอย่าลืมนะใครอยากดูแลตัวเองหาเสื้อผ้าที่สีสันสดใสมาใส่ในช่วงนี้นะคะไม่เอาสีอึมครึมสีทึบๆไม่ต้องค่ะดูแลลิปสติกชอบทาสีแดงสีส้มสีชมพูทาไปเลยให้สดใสแต่งหน้าให้มันดูสวยใครว่าเราไม่สวยช่างมันค่ะเราสวยอยู่ในใจของเราเราสวยด้วยตัวเราเองค่ะเราสวยตั้งแต่จิตในจิตใจภายในเนาะสิ่งที่หมอบอกเม้นรับพลังงานด้านที่ดีไปใครที่คิดไม่ดีก็ซื่อกับเราเขาก็แพ้ภัยตัวเข้าไปนะคะ กฎแห่งกรรมมันยุติธรรมเสมอเชื่อหมอนิ่มนะคะมันมีจริงนะคะคำว่ากฎแห่งกรรมเนาะเม้นรับพลังงานตรงนี้ไปหมอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศหากใครอยากจะไปท่องเที่ยวหากใครอยากได้บ้านขอให้ได้บ้านใครอยากได้รถได้รถใครอยากได้เงินก้อนขอให้มีเงินก้อนเข้ามานะคะในสามเดือนนี้ปลดภาระหนี้สินธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จใครหางานอยู่ก็ขอให้ได้งานเจ้านายอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะข้าราชการเนาะอ่ะหมอเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมอนิ่มด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ